What นี่ไง โหโคตรแม่นนะครับน้องๆ What ไอโยผม ZzMan เองนะครับและคลิปในวันนี้ฮะเราจะมาทายแรงค์ในเกม VALORANT จากคลิปวิดีโอกันนะครับทุกคนเนี่ยสามารถเล่นเป็นเพื่อนผมไปได้เลยนะครับและได้คะแนนเท่าไหร่เนี่ยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับวิธีการเล่นกติกาการเล่นเกมนี้เนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับแค่เราทายแรงค์นะครับสมมุติคำตอบมันคือแรงค์ Gold ถ้าเกิดว่าเราทายแรงค์ Sil หรือว่าแรงค์ Plat เนี่ยเราจะได้1คะแนนนะครับแต่ว่าเราทายถูกเลยเนี่ยแรงค์ Gold เราจะได้2คะแนนนะครับหรืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่าคำตอบมันคือแรงค์เขียวและเราทายแรงค์ Im หรือว่าแรงค์ Di เราจะได้1คะแนนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทายถูกภายในทีเดียวเลยเนี่ยว่ามันคือแรงค์เขียวเราจะได้2คะแนนนั่นเองครับก็ได้คะแนนกันเท่าไหร่เนี่ยคอมเมนต์กันมาอวดกันได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่านะว่าคนคนนี้เนี่ยจะอยู่แรงค์อะไรนะครับแต่แน่นอนครับว่าหน้าจอคอมแบบนี้และแสงสีฟ้าแบบนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับใช้แว่น Ophtus นะฮะสำหรับผมเนี่ยก็ใช้อยู่2รุ่นนะครับรุ่น Phantom กับ Spitfire นะ ป้องกันแสงสีฟ้านะครับถ้าเกิดว่ารุ่น Spitfire เนี่ยก็จะแบบว่าหล่อแบบคมๆหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น Phantom จะโค้งมนนะครับเนียนกริบอย่างนี้เลยนะครับและในคลิปนี้เนี่ยผมขอใส่เป็นรุ่น Phantom แล้วกันนะครับใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลด100 บาทเลยนะครับไปเริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่าฮะ มาอุ้ย อะไรอ่ะ ปืนพกเหรอ เฮ้ย แล้วน้องเขาวิ่งทำไมน้อง แรงอะไรนี่ แล้วแบบ pistol round เสมอกัน 1-1 อัพดาบขึ้นมายิงไม่โดน แล้ววิ่งหนีโอ้โห เกิดการสั่นกลัวขึ้นมานะครับ เนี่ยผมว่าแรงนี้นะถ้าเกิดว่าวิ่งรันแบบนี้ ทุกคนว่าไงผมว่าแรงนี้ว่ะ What ไอ้ ใช่หรอแรงอิมเล่นอย่างนี้เหรอแรงอิมเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ ฮะ โอ้โหแค่คลิปแรกผมก็หลอนแล้วนะครับทุกคนทายแรงไหนกันอะคอมเมนต์มาหน่อยคลิปแรกอะผมอยากอ่านว่ะโอ้ยเราไปดูคลิปต่อไปกันเลยดีกว่าครับแค่คลิปแรกผมก็หลอนแล้วนะ ช็อกจัด นี่ไง ไปตามดูก็ได้นะครับ โซโลมาด้วยนะ ให้ดูแค่เนี้ย กูจะรู้ไหมนี่ เฉพาะโปรโมททวิสเนี่ยก็รอไป 3-4 วิแล้ว ตอนนี้เขาชนะ pistol round สองราวแรกนะแล้วเขาซื้อ Vandal เกาะใหญ่ Vandal เกาะใหญ่มาแบบนี้ แบบนี้เล่นโยยุวาซันโยยุ <laughs> แบบนี้เล่นโยรูได้นะครับแต่ว่าฝั่งนู้นเล่น Cypher เหรอ Cypher ฝั่งนู้นผม ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ Cypher Icebox ไม่น่าจะมีนะดังนั้นน่ะ rank สูงอ่ะน่าจะตัดทิ้งไปเลยนะตั้งแต่ rank เนี้ย rank นี้ rank นี้ rank นี้น่าจะ Gold ปะ ถ้าเขานัก stream ใน Twitch เนี่ยก็น่าจะ Gold ประมาณ Gold Plat นี่แหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งยิงทะลุ Cypher Case เนี่ยมัน lucky shot มากกว่านะ เอา Gold แล้วกัน นี่ไง โหโคตรแม่นนะครับน้องๆ โอ้โหเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปครับไม่มีใครเล่น Cypher ใน Icebox นะได้มา2คะแนนแล้วครับแต่ว่าภาพยังติดตาผมอยู่เลยภาพมันติดตาผมอยู่เลยคลิปแรกอะ ดูคลิปต่อไปเลยดี กว่า
You gonna have Sage. Nossa! You're gonna have Sage.
line up แบบนี้แล้ว peek ไปยิ่งวิ่งยิง
Nossa!
rank อะไรวะเนี่ย แต่ว่าเขาโดนไป3-3-1 นะเขาเป็นฝั่งตั้งรับมั้ง
You're gonna have Sage.
แล้ว cross กันอยู่ โอ้โหแต่ว่า
Nossa!
aim แบบไม่ได้นิ่งนิ่งเท่าไหร่นะและอีกอย่างหนึ่งแล้ว peek ออกไปนั่งยิงแบบเนี้ย peek ออกไปนั่งยิง น่าจะซิลปะ โอ้ ได้1คะแนนทุกคนโอ้โห อยู่แหลงนี้ได้ไงวะ ก็ นั่นแหละน่าจะประมาณนี้แหละมีคนทายแรงซิล 30% นะเดี๋ยวไปคลิปต่อไปเลยดีกว่า ได้1คะแนนมา
Mais mec, essaie de vérifier sur eux, mec, ils m'ont tué à cause de ça.
เก็บ H ปะเนี่ย
Oh la c'est, wesh. Tire pas, tire pas.
H ปะเนี่ย
T'as une grenade, t'as une grenade.
Oh, je l'ai raté.
โลกนะ แรงสูงไม่น่าใช่ละ
Oui.
น่าจะประมาณแรงแพทป่ะวะ ฟันกระจก
Mais mec, essaie de vérifier sur eux, mec, ils m'ont tué à cause de ça.
มา พีออกมานั่งยิงเข้าหัว
Oh la c'est, wesh.
แล้วพยายาม สแปมนะ
Tire pas, tire pas. T'as une grenade, t'as une grenade.
ระเบิด เนี่ยจังหวะเนี้ยเขาเหมือนแบบว่ายังไม่นิ่งนะ
Oh, je l'ai raté.
Bien joué.
แต่ว่าเฟดโดนนะดิเดี๋ยวพยายามทำไมเขาติดสแปมจริงจังวะ นี่แน่เลยเนี่ย โกแน่เลย เนี่ยนั่นไปแพทแล้วกัน ทุกคน ผมว่าแพทว่ะ What What ไอ้เชี่ยแรงต่ำสุดเลยใช่เหรอวะ มันใช่เหรอเฮ้ยน้องเขาไม่ได้เล่นแย่เลยนะเมื่อกี้น้องเขาไม่แย่นะเล่นไม่แย่นะวางเป้าโอเคอะไรโอเคนะจ่ายสกิลอะไรโอเคหมดเลยนะอยู่แรงนี้จริงเหรอวะโอ้โดนหลอยละมาคลิปต่อไป เฮ้ย มัวเลย เล่นภาพยืดแบบเนี้ย แรงสูงหรือเปล่า curveball ไปก่อนนะ back side มี1ตัว
Last player standing.
140.
One enemy remaining.
Thank you.
โอ้โห
Pick the Phantom. Nice.
ยากใหญ่เลย เนี่ย ยิงไม่โดนนะจากเลสยิงไม่โดนแบบเนี้ย
Last player standing.
140.
One enemy remaining.
Thank you. Pick the Phantom.
เขามีการสื่อสารกันวะทุกคนเขามีการสื่อสารกันด้วยวะ ถ้ามีการสื่อสารกันแบบนี้เนี่ย แรงล่างๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่นะเขาไม่ได้โลกเนี่ยน่าจะแพทแล้วแหละ แบบเนี้ยหรือว่าโกวะโกอีกรอบไหมผมตามโกวะ ซิลบราโวสวยงามว่ะมาจากเซตแรกนะ มาดูคะแนนกันผมได้4คะแนนนะทุกคน ผมทายถูกไป1นะครับแล้วก็ทายเฉียดไปอีก2นะครับและทายผิดไปอีก2นะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ต่อเนื่องกันเลยดีกว่าวะ เล่นอีกรอบนึง ยาวๆไปนะครับคลิปนี้ มาครับ โหสกอร์นำ 8-1 โดนแฟด
Kanka uzun uzun uzun.
Duvar yıkıldı, duvar yıkıldı, duvar yıkıldı, duvar yıkıldı.
Arka arka arka.
อุ้ย ผมให้เลยไดมอนด์ อุ้ย นิ่งเกิน
Orada Reyna vardı Miraç. Short demiş olabilir belki.
วางเป้าโอเคนะ
Short'ta.
เปิด ultimate ได้นะ มี ultimate อยู่เลน่า
Üçü de orada.
เฮ้ย
Ya oha!
Oy, oy, klip al.
İşe bak. O nasıl döndürmek lan? İkisi de AFK onların bence.
Çöz, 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 çöz.
Lan ne çöz biz koduk amına koyayım.
AFK 1
Ay. Klip alma, klip alma.
AFK 2เหรอ ถ้าเกิดว่ามันไม่หลอกผมนะ ผมคิดว่า Diamond เหรอ และที่ผมทาย Plat เพราะอะไรรู้ป่ะ ตุ้งติ้งปืนมันอะเป็น rank Plat จริงๆอะผมอยากให้ rank Im ด้วยซ้ำนะเมื่อกี้นะ เพราะว่าเขานิ่งอยู่พอสมควรนะ มีจังหวะ one tap มีจังหวะคมอยู่พอสมควรเลยนะเมื่อกี้นะ ดูคลิปต่อไปเลย Ghost ว่ะ pistol round เนี่ย สลับอุ้ย คมว่ะ smoke dash ปะ smoke dash ตามตำรา นี่ไง smoke dash เห็น อันนี้ หลุดเป้าไปหน่อย สวย อุ้ย Jett ตามตำราเลยว่ะทุกคน เนี่ยโหตัวแรกจังหวะ smoke เกิดพอดี ยังไม่รีบเข้าไปใน smoke นะ เข้าทางขวา smoke แล้วนี่ไง จังหวะยิงกับเลน่าเลน่ายิงไม่โดนอ่ะพอสแปมเข้า smoke แล้วหลุดเป้า เข้ามา โอ้โหเฮ้ย เขียวปะวะทุกคน เขียวปะ อย่างน้อยถ้าไม่ถูกอ่ะ ใจจริงอยากให้ Im นะ เขียว Diamond ว่ะอุ้ย โอเคได้อยู่1คะแนน ผมแทงกักไง แทงกักระหว่าง Diamond กับ rank เนี่ย ได้อยู่นะ ไปคลิปต่อไปครับ
Junge, wieso ist da keiner?
1ตัวเลย2ตัวทำไมภาพเองเข้มยังวะ
Müssen wir eigentlich noch.
อุ้ย มาคาถาดาวกระจายพระเล่มยังไงครับ คาถานี่โอ้เฮียนี้เลยเหรอ
One enemy remaining. Last player standing.
วางเป้า ส่งพระเจ้าคม เก็บเอดวะ
Hast du toll gemacht.
ขอดูใหม่ได้ปะ
Junge, wieso ist da keiner?
ยากอะเนี่ย เขากดชิปแล้วออกเดินออกมาขวานะทำให้ศัตรูไม่ได้ยิน เสียง
Müssen wir eigentlich noch.
โอเคนะ ผมสามารถทายจากศัตรูก็ได้นะ เมื่อกี้ศัตรูเขาแบบ
One enemy remaining.
นั่งยิง
Last player standing.
เลสมันนั่งยิงอะเด แล้ว first shot ไม่ได้เท่าไหร่นะ
Toll gemacht.
นี่ปะ โกอะ หรือว่านี่วะ โกแหละผมว่า ลิงผมว่าแล้วซิลแน่เลย เพราะว่ามันยิงเจ็ตไม่โดนกันนะดิเมื่อกี้ โอ้โหนิดเดียวนะได้มาแค่1คะแนนทุกคนดูคลิปต่อไปเลย โอ้ยเอ็งเล่นภาพเท่าไหร่วะทำไมภาพยืดจัง ฝั่งนู้นมีคิวจอไหมอยากเห็นคิวจอภาพยืดแบบเนี้ย เป็นงานนะ อุ้ยเฮ้ย โอ้ เอาเรื่องว่ะ ดูนะเขาเหลือ 1-5 นะเขาเปิดโอเมน แล้วเขาชาวสเต็ปขึ้นไปเฮเว่น รู้ว่าต้องเชฟมุมไหนอะ ตัวแรกใจเย็นตัวสองใจเย็น นี่นะมีสิทธิ์นี่เลยนะ ทุกคน นี่ไง โอ้แรงอิมว่ะ ทายถูกครับดูคลิปต่อไปเลยดีกว่าว่ะ โอ้นิ่งความนิ่งขนาดเนี้ยน่าอยู่ในแรงสูงๆแล้ว อุ้ยเอาเรื่องนะ
Tava de Odin.
มี Showstopper นะมี ultimate
Tem uma Digo aí atrás aqui.
อันนี้เลิกมาปะเนี่ยนี่ไง โยรู้ยิงมั่วนะ
Só entra.
จำไป หลุดเป้าวะ มีหลุดเป้าวะไม่ได้เนียบขนาดนั้นนะ
Tô sem. Cadê a bomba?
Restam 30 segundos.
กดเหมือนกดกันเป็นตี้นะ
Oiê, monstro à solta! Ult pronta. Resta um inimigo.
Shower เหรอ back site ละ เปิดมุมวะ Showstopper นี่ไงต้องใช้
Fala do homem.
เขียวปะ ผมว่าน่าจะเขียวอะแต่ไม่ถึงอิมขนาดนั้นนะมีจังหวะแบบว่าหลุด มีสิทธิ์อิมได้นะจังหวะแบบนี้อิมก็เกิดขึ้นได้บ่อยนะแต่ผมว่าน่าจะอยู่ rank เขียวอะ rank Gold เหรอ What rank Gold ทุกคน โอ้โหผมได้5คะแนนอีกแล้วโอ้ พลาดไปนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับได้กี่คะแนนกันบ้างเลยครับกับคลิปนี้นะคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมอยากเห็นนะ โอ้ใครได้เกิน5บ้างอะ ใครทายถูกคลิปไหนบ้างครับแต่ว่ามันมีคลิปที่หลอกอยู่นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากสนับสนุนกันหน่อยนะครับสามารถกดสมัครสมาชิกมี35บาทนะครับ35บาทขึ้นไปนะก็จะได้ดูคลิปก่อนใครนะครับแล้วก็มี donate Super Thanks ครับก็จะกราบขอบพระคุณมากครับถ้า donate กันเข้ามานะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย